ใส่ กากหมู <laughs> ก็เดี๋ยวนั้นไม่ ก่อนค่ะพี่น้อง ลวกเส้นให้สุกแล้วก็ นำมาผัด เป็น แล้วก็ผัดเอาน้ำมันพืชค่ะ อันนี้ได้หมูสามชั้นมาค่ะ หมูสามชั้น จะมาทำ ไม่มีอะไรมากค่ะก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ ก็ เป็น ก็ตอนต้มน้ำเดือดก็ใส่ พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะ จะหั่นเป็นท่อนๆค่ะหั่นเป็นท่อนๆ ทำ chicken noodle ค่ะวันนี้ chicken noodle ก็ตอนต้มน้ำเดือดก็ใส่ น้ำพริกกากหมูก็ทำได้ ไม่ติดกันแล้วก็สวยเนาะสวยงาม ลวกให้สุกก่อนค่ะ ก็หั่น chicken noodle รอไว้เลยเนาะ <laughs> ก็รอเส้นสุกก่อนเนาะ พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ มี chicken noodle พ่อใหญ่ชอบกิน พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ นะคะน้ำพริกกากหมู ก็หั่นเป็นลูกเต๋าไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ผัดเอาน้ำมันพืชค่ะ มีคลิปยาวลงค่ะก็เลยมาทำกับข้าว <laughs> ทำกับข้าวทำคลิปยาว ไม่มีอะไรมากค่ะก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ ก็ ไม่ติดกันแล้วก็สวยเนาะสวยงาม ลวกให้สุกก่อนค่ะ ก็หั่น chicken noodle รอไว้เลยเนาะ <laughs> ก็อาหารฝรั่งก็บางอย่างก็ทำได้นิดหน่อย <laughs> ไม่มีอะไรมากค่ะก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ ก็ ทำได้นิดหน่อย ง่ายๆทำก็ได้อยู่ถ้ายากๆก็ต้องให้พ่อบ้านทำ <laughs> เริ่มมา พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะ ก่อนค่ะพี่น้อง ลวกเส้นให้สุกแล้วก็ นำมาผัด พี่น้องได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ อันนี้ได้หมูสามชั้นมาค่ะ หมูสามชั้น จะมาทำ เส้นไปแล้ว เดี๋ยวทำ chicken noodle ให้พ่อบ้านก่อน น้ำพริกกากหมูก็ทำได้ เส้นไปแล้ว ใส่เกลือกับน้ำมันพืชนิดนึง ค่ะเพื่อให้เส้น มี chicken noodle พ่อใหญ่ชอบกิน ไม่มีอะไรมากค่ะก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ ก็ น้ำพริกกากหมูก็ทำได้ ไม่ติดกันแล้วก็สวยเนาะสวยงาม ลวกให้สุกก่อนค่ะ ก็หั่น chicken noodle รอไว้แล้วเนาะ รอเส้นสุกก่อนค่ะ แล้วก็นำไปผัด ผัดก็เครื่องปรุงก็ไม่ เดี๋ยวรอเส้นเปื่อยก่อน <laughs> ทำได้นิดหน่อย ง่ายๆทำก็ได้อยู่ถ้ายากๆก็ต้องให้พ่อบ้านทำ